อ่าครับคุณอื่นขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เลาะโค้งเหมือนเดิมครับอ่า มื่อนี้ฮะจะมายามเบ็ดเพียครับอ่า จะมีผลงานเห็นบอลหรือจังใดฮะจะลุ้นไปด้วยกันครับ ก่อนจะลงเรือชมบรรยากาศกันครับ ถ้ายามเบ็ดเพียหรือว่า
เสียบบ่เสียบเนี่ย
เอ้า จะได้ใส่
ไหลมองอย่างเดียวไหลมองอย่างเดียว
อ่าครับเอาไปครับกลับมาใหม่ครับเซียนบอกว่ามื่อนี้เบ็ดเพียกเลยเสียบเงี้ยครับ อ่าพิษแผลเขาจะ ไหลมองอย่างเดียวครับวันนี้เขาจะเป็นรุ่นกันในมองเขาเขาจะไหลมองยังวันนี้
มองแปดมองแปด
อ่าเขาจะไหลมองแปดก่อนครับวันนี้ เขาจะลุ้นไปด้วยกันครับไป ไปครับไปพ่อแม่พี่น้องเขาจะเป็นรุ่นด้วยกันครับเมื่อนี้เขาจะมาไหลมองแปดครับอ่าอยากจะบอกไว้ตั้งแต่แรกครับ ไปนะครับไป ชมบรรยากาศแม่น้ำโขงไปนะครับ อ่าครับที่สุดในที่สุดแล้วก็มาถึงจุดหมายครับอ่ากลางแม่น้ำโขงเช่นเดิมครับ อ่าครับเขาจะเริ่มทิ้งทุนแล้วครับ ปล่อยมองแล้ววันนี้ ไปครับไป เอาจะลุ้นไปด้วยกันครับวันนี้ ผลงานบอลเรื่องจังไดกัน รอชมครับ เสื้อมือนี้น้ำขุ่นกว่าเก่ามั้งนี่เนาะแม่นบ่ น้ำขุ่นกว่าเก่าเนาะ น้ำเนื้อก็เริ่มมาแล้วเนาะ ไปครับไปลุ้นไปด้วยกันครับ ฝนจิตกมั้งมื้อแรงนี่ พอละ อ่าครับสุดแล้วสุดท้ายครับ เราจะมารอลุ้นผลงานกันครับ ครับระหว่างเขาถีบทุนเขาปล่อยมองสุดแล้วเขาก็ จะนั่งไหลมองไปเรื่อยครับ ระหว่างนี้เขาก็จะชมบรรยากาศที่สวยของแม่น้ำโขงกันครับ จากอะไรมาถึงจุดหมายปลายทางแล้วครับเขาก็จะเริ่มเก็บมองครับ เราจะมาลุ้นกันครับว่ามีปลาบ่อ่า แต่ได้ข่าวมา จาก เซียนเพิ่นบอกว่า ตึกตึกอยู่เทื่อนึงแต่จะอยู่หรือบ่กัน รอลุ้นกันครับ บ่แน่บ่นอนครับ อ่าครับเราจะ ลุ้นไปด้วยกันครับ มื้อนี้ลมอยากแห้งครับรู้สึกว่าเหมือนกับว่า เหมือนกับว่ามีเมฆฝนมาครับ น้ำโขงก็ขึ้นหลายครับมื้อนี้ น้ำเริ่มไหลแห้งครับ เซียนเพิ่นว่าน้ำไหลแห้งก็ บ่อยากคักปานใดครับ ลุ้นครับลุ้น เอาครับ ล่องแรกครับ บ่มีโตครับ อ่า เราจะขึ้นไปข้างบนครับ อ่าไปทางโน้นเลยครับ เราจะไปไล่ลองสองครับ อ่าครับแต่ว่าไหลเรือขึ้นไปเราก็ชมบรรยากาศไปครับ เมฆฝนก็เริ่มมาแล้วครับ สงสัยฝนจะตกแล้วครับมื้อแลง ไปครับไปไปลุ้นรองที่สองครับ ไปครับชมบรรยากาศที่สวยครับ อย่างนะครับท่าบ้านนาโพครับอ่าอำเภอดอนตาลครับ นะครับ เราจะมุ่งหน้าขึ้นเหนืออย่างเดียวครับ อ่าครับเซียนปรากฏครับ เออ หลายคนหลายหากินนะครับเด้อตามเวอร์ชันของไผของมันแหละครับ เซียนปรากฏครับ เอาเซียนไหลมองครับเป็นไหลมองอย่างเดียวครับ อ่าครับระวังไหล มองครับอุปสรรค มีอุปสรรคครับเรือหัวครับ <laughs> เออเอาครับเขาจะทำการ ปิดใบก่อนครับ ถ้างั้น มีปัญหาแน่ครับ
อืม
อ่าครับตาเรายามมองครับ
เจ็ดแปดรูรูพุ่นน่ะ หนึ่งสองสามสี่
อ่า ตายครับ คักบ่บัดนี้ ตอนนี้เขาก็จะสอมเรือก่อนครับ อ่าครับจะมาไล่ลองที่ซ้อมข้อมือครับ แต่ตอนนี้ก็เริ่มแสงเริ่มเบิดแล้วครับเริ่มจะมืดแล้วภาพอาจจะไม่ค่อยชัดปานใดครับแต่เราก็จะลุ้นไปด้วยกันครับ แต่ลมก็แรงแห้งครับฝนจะมาแล้วมั้งครับผมว่า แต่เราก็ยังจะไหลต่ออยู่ครับ เราลุ้นกันครับ อ่าครับเขาจะสรุปผลงานมื้อนี้ครับอ่าเขาไหลอยู่จักรองกับมื้อนี้
สองรองสองรอง
อ่ามื้อนี้เขาไหลสองรองครับ รองแรกมือครับถึงรองสองครับอ่าถึงปลาป่าครับ มอกแปดครับหนึ่งตัว กันแต่บกฮงสองหน่วยครับ คู่กันเลยพอดีเลยครับ อ่าครับโอเคครับจบคลิปนี้ไปแค่นี้มือท่านจะลุยไหมครับ เออ